การ รับฟังต่างๆเพื่อเราจะได้ ปรับปรุงนะครับให้พี่น้องได้ทราบถึงการ พระคำของพระเจ้าด้วยกันนะครับ เราเห็นนะครับว่าทุกวันนี้นะความคิดของหลายๆคนก็เปลี่ยนแปลงไปนะครับและขณะเดียวกันคนที่เป็นพ่อแม่บางคนก็อาจจะบางคนเท่านั้นนะครับนะบางคนเท่านั้นที่อาจจะสนับสนุนและบอกไม่เป็นไรใครๆก็ทำกัน เดี๋ยวนี้เรามีการสอบออนไลน์ครับบอกว่าแน่นอนครับการสอบออนไลน์เนี่ย โอกาสที่จะ เด็กลอกนะครับหรือว่าไม่ สุจริตในการทำข้อสอบก็มีมากขึ้นนะครับ ผู้ปกครองบางคนไม่เป็นไรหรอกโถเอ้ยทำไปเถอะนะ ใครๆก็ทำอย่างนี้นั่นแหละอะไรทำนองนั้นนะครับลอกได้ไม่ไรหรอกนะลอกได้ <laughs> นะแต่ถ้าโรงเรียนเขาให้เปิดค้นคว้าโดยใช้สมุดหนังสือก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าเขาไม่ให้นะครับก็อย่าไปทำนะครับแต่ว่านะก็โควิดก็ทำให้หลายๆอย่างเปลี่ยนแปลงไปฉะนั้นหลายคนก็พยายามที่จะบอกสอนลูกหลานไม่เป็นไร ใครๆเขาก็ทำกันอย่างนี้ทั้งนั้นแหละเราไม่ต้องไปทำตามนั้นหรอกนะหรือแม้แต่เรื่องราวอะไรกันนะเรื่องราวเกี่ยวกับการโกงอะไรต่างๆนะครับนะไปซื้อของซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งนะครับนะจัดกระเช้าดอกไม้นะครับนะแล้วก็วางจัดดอกไม้จัดผลไม้ไม่สวยนะเอาเน่าๆในช่วงนี้นะครับเป็นช่วงที่บางคนซื้อของให้ของขวัญปีใหม่กัน ร้านค้าบางแห่งนะครับบางที่ หรือขาจรบางอย่างก็อาจจะ เอาของไม่ดีซุกไว้ข้างใต้ อะไรเงี้ยนะครับเอาของดีๆไปข้างบนเราบอกไม่เป็นไร นะครับเพราะว่าคนซื้อไปเนี่ยเขาก็ไม่ได้ซื้อไปกินเองซื้อไปให้คนอื่นทำไปเถอะไม่เป็นไรหรอกบางครั้งอาจจะมีคำสอนบางอย่างแบบนี้และลูกหลานของเราก็ทำไมครับก็ฟังแล้วก็ทำตามสิ่งเหล่านั้นพี่น้องครับจากสิ่งเหล่านี้จากความคิดของมนุษย์เหล่านี้เนี่ยนะทำให้เราเห็นว่า คำสั่งสอนคำอบรมบทบาทของพ่อแม่นั้นมันมีอิทธิพลกับลูกหลาน ถ้าพ่อแม่ทำยังไงลูกหลานก็ทำอย่างนั้นแหละ แต่พระคำของพระเจ้ากำลังบอกว่าให้เรานั้นอบรมสั่งสอนลูกหลานให้เติบโตขึ้นมา ในทางขององค์พระผู้เป็นเจ้า เราจะดูพระวจนะของพระเจ้าด้วยกันนะครับในพระธรรมเอเฟซัสบทที่6นะครับ เราเปิดในเอเฟซัสบทที่6ด้วยกันพี่น้องดูครับ เอเฟซัสบทที่6ข้อ1ถึงข้อ4เรามาดูสิ่งที่พระคำของพระเจ้าได้สอนกับเราในตอนนี้นะครับนะ ว่าพระองค์สอนในเกี่ยวกับเรื่องอะไรบ้างนะครับนะเพราะว่าอย่าลืมนะครับว่าอิทธิพลของพ่อแม่นั้นก็มีเยอะนะครับต่อลูกหลาน นะพ่อแม่อบรมลูก ตามใจลูกสนับสนุนลูกในทางที่ไม่ถูกต้องมันก็เป็นอย่างนั้นเด็กก็เติบโตขึ้นมาก็จะเป็นเด็กที่ สร้างปัญหาและความปวดหัวให้กับพ่อแม่ไม่น้อยทีเดียว ในพระธรรมเอเฟซัสบทที่ 6 ข้อที่ 1 ถึงข้อที่ 4 พี่น้องครับที่คริสตจักรนะครับ หรือพี่น้องที่นมัสการอยู่ที่บ้านนะครับเราอ่านพระวจนะของพระเจ้าพร้อมกันขอพี่น้องรบกวนพี่น้องยืนขึ้นนิดนึงนะครับนะบทที่ 6 ข้อ 1 ถึงข้อ 4 นะครับ 4 ข้อเราอ่านพร้อมกันเลยนะครับ 1 2 3 บุตรทั้งหลายจงเชื่อฟังบิดามารดาของท่านในองค์พระผู้เป็นเจ้า เพราะว่านี่เป็นเรื่องที่ถูกต้องจงให้เกียรติบิดามารดาของเจ้านี่เป็นบัญญัติข้อแรกที่มีพระสัญญากำกับด้วยเพื่อเจ้าจะไปดีมาดีและมีอายุยืนยาวบนแผ่นดินโลกส่วนท่านทั้งหลายที่เป็นบิดาอย่ายั่วบุตรของท่านให้เกิดโทสะ แต่จงเลี้ยงดูพวกเขาด้วยการสั่งสอนการเตือนสติตามหลักขององค์พระผู้เป็นเจ้าเอเมนเชิญนั่งครับ เราเห็นนะครับพระวจนะของพระเจ้าตอนนี้ เราเอาพระวจนะของพระเจ้าตอนนี้มาดูกันเลยนะครับนะ ประการแรกนะครับพระคำของพระเจ้าในข้อที่1บทที่6ข้อที่1บอกว่าบุตรทั้งหลายจงเชื่อฟังบิดามารดาของท่านในองค์พระผู้เป็นเจ้าเพราะว่า นี่เป็นเรื่องที่ถูกต้อง บุตรทั้งหลายจงเชื่อฟังบิดามารดาของท่านในองค์พระผู้เป็นเจ้าพระคัมภีร์กล่าวไว้ชัดเจนครับพี่น้องในตอนนี้ ว่า บุตรต้องยอมที่จะเชื่อฟังบิดามารดา ถือว่านี่เป็นคำสอนหลักอย่างหนึ่งในพระคัมภีร์นะครับ บุตรจะต้องเชื่อฟังคำสอนของบิดามารดาหรือ บุคคลที่เสมือนบิดามารดา โดยเฉพาะบุตรที่ยังอยู่ในการเลี้ยงดูของบิดามารดาต้องเคารพต้องเชื่อฟังให้เกียรติรวมถึงบุคคลที่มีครอบครัวแล้วก็ควรจะเป็นอย่างนั้น บางคนคิดว่าการเชื่อฟังการเคารพนั้นเนี่ยเฉพาะเด็กเล็กๆเท่านั้นแหละ พอเติบโตขึ้นมาเป็นผู้ใหญ่ไม่ต้องสนใจแล้วไม่ใช่ พระคำของพระเจ้าบอกว่าชัดเจนประการที่หนึ่งจงเชื่อฟัง ผมขออนุญาตใช้คำว่าใช้จอจาน3จอแล้วกัน3จอจอที่หนึ่งคือจงเชื่อฟัง จงเชื่อฟังพี่น้องครับฉะนั้นเนี่ยนะครับพระคำของพระเจ้าสอนชัดเจนใช่ไหมครับบุตรทั้งหลายจงเชื่อฟังบิดามารดาของท่านในองค์พระผู้เป็นเจ้าในองค์พระผู้เป็นเจ้า นะครับฉะนั้นการเชื่อฟังนั้นไม่ว่าเราจะยังเป็นเด็กหรือเรามีครอบครัวแล้ว เราก็ควรจะเชื่อฟังท่าน ไม่ใช่เรามีครอบครัวเราจบสูงกว่าพ่อแม่เราไม่เชื่อฟังพ่อแม่เอ้ยไม่ใช่อันนั้นผิดหลักขององค์พระผู้เป็นเจ้า ในพระธรรมสุภาษิตบทที่30ข้อที่17พระธรรมสุภาษิตบทที่30ข้อที่17พระคัมภีร์บอกว่าดวงตาที่เยาะเย้ยบิดาและดูถูกไม่ฟังมารดาจะถูกฝูงกาแห่งหุบเขาจิกออกและลูกนกแร้งก็จะกินเสีย เห็นไหมครับนั้นพระคำของพระเจ้าพระธรรมสุภาษิตก็บอกแล้วว่านะบางคนเนี่ยนะครับอาจจะไม่ได้เชื่อฟังพ่อแม่ด้วย คำพูดแต่ท่าทางสายตาที่แสดงออกมานั้นมันเป็นการแสดงออกมาที่ถูกต้องไหม พระคำของพระเจ้าบอกว่าเขาจะถูกฝูงกาแห่งหุบเขาจิกออก ลูกนกแร้งก็จะกินเสียคือมันจะมีแต่ความวิบัติ มันจะมีความวิบัติถ้าเรามีท่าทีอย่างนั้น นะครับนะอาจจะไม่ได้ใช้คำพูดแต่ท่าที อากัปกิริยาของเราที่ไม่แสดงถึงการ ไม่เชื่อฟังท่าน พระคำของพระเจ้าชัดเจนครับพี่น้องครับผมถึงบอกพระคำของพระเจ้ามันเกี่ยวข้องกับเรื่องของชีวิตตั้งแต่เริ่มต้นตื่นนอนจนถึงเราหลับนอน พี่น้องครับ วันนี้ เราเห็นนะครับว่าความคิดของโลกนั้นมีอิทธิพล โดยเฉพาะในยุคที่มีการเปลี่ยนแปลง New Normal ที่ปกติแต่ไม่ปกติ บางคนอาจจะมีคำถาม ถึงการที่จะต้องเชื่อฟังพ่อแม่ด้วย เก่งพวกเก่งนะทำไมต้องเชื่อฟังพ่อแม่ด้วยเพราะว่าเป็นหน้าที่ของพ่อแม่ไม่ใช่เหรอที่ทำให้ฉันเกิดมาแล้วจะต้องเลี้ยงดูฉันให้มีฉันมีอาชีพมีชีวิตที่สมบูรณ์ ฉันจะต้องเชื่อฟังพ่อแม่บิดามารดาหรือเปล่าอันนี้ขอคิดดูก่อนนั่นแน่ อันนี้เป็นสิ่งที่เราได้ยินได้ฟังในบางคนท่าน ที่ได้พูดให้เราเห็นทางโซเชียลมีเดีย แต่อย่าลืมนะครับว่า เราอยู่ในยุคนี้เราต้องมีหลักของพระเจ้าผมถึงบอกครับหลักของพระเจ้ามี เราต้องกระทำตามหลักของพระเจ้าที่บอกกับเราในเรื่องการเชื่อฟังพระธรรมโรมบทที่1ข้อที่30ว่าไงอ่ะลองดูประกอบนิดนึงนะโรมบทที่1ข้อที่30นะครับนะ พระธรรมโรมนะครับนะ บทที่1ข้อที่30นะครับพระคำว่าไงครับ ส่อเสียด เกลียดชังพระเจ้า ดูถูกคนอื่น เย่อหยิ่ง จองหอง อวดตัว คิดทำชั่วแปลกๆไม่เชื่อฟังบิดามารดา นี่คือ ลักษณะธรรมชาติความบาปของมนุษย์ที่เกิดขึ้น นะ งั้นคนที่ไม่ได้เชื่อฟังบิดามารดาเนี่ยมันก็เสมือนกับการไม่เชื่อฟังพระเจ้าด้วยนะ ใช่ไหมครับถ้าเชื่อฟังพระเจ้าไม่ต้องเชื่อฟังบิดามารดา พี่น้องครับผมถึงบอกไงครับว่า เมื่อเราเชื่อในพระเยซูคริสต์และนี่เป็นบทบัญญัติขององค์พระผู้เป็นเจ้าได้สอนเรา การเชื่อฟังและการทำตามเป็นสิ่งที่จะต้องเกิดขึ้น ยกเว้น เราจะมีความคิดต่างนะครับ เราอาจจะมีความคิดต่างกับคำสอน ขออภัยครับ ยกเว้นอาจจะมีความคิดต่างกับหลักคำสอนขององค์พระผู้เป็นเจ้าไม่ใช่เรา คือ คุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครอง อาจจะมีความคิดบางอย่างที่อาจจะตรงกันข้ามกับ ถ้อยคำขององค์พระผู้เป็นเจ้าตรงนี้นะครับ แต่เราจะต้องยึดหลัก ขององค์พระผู้เป็นเจ้า แต่เราต้องเคารพท่าน เชื่อฟังท่าน ที่มีต่อพ่อแม่เช่นเดิมนะ บางครั้งความคิดของพ่อแม่บางคนบางท่านนะครับ อาจจะไม่เข้าใจ ไม่ต้องมาคริสตจักรไม่ต้องอ่านพระคัมภีร์ มาทำไม อยู่บ้านดีแล้ว แต่การที่พระคำของพระเจ้าบอกให้เราต้องนมัสการพระองค์เราต้องอ่านพระคัมภีร์ อันนี้เป็นสิ่งที่เราจะต้องทำ แต่ขณะเดียวกันพระคำของพระเจ้าบอกสอนให้เราเชื่อฟัง จงเชื่อฟังบิดามารดาเราเชื่อฟังในคำสอนที่สอดคล้องและล้อไปกับพระคำของพระเจ้า แต่ถ้าสิ่งใดที่มันไม่ได้สอดคล้องและไม่ได้ล้อกับพระคำของพระเจ้า เราต้องยึดหลักขององค์พระผู้เป็นเจ้า แต่เราต้องเคารพท่าน เราต้องฟังท่านในสิ่งที่ถูกต้อง แต่สิ่งไหนที่มันไม่ใช่สิ่งที่มาจากพระเจ้า เราต้องกล้า ถ้ามาคริสตจักร ก็ไม่ต้องเอาตังค์ ไม่ต้องเอาค่าขนม จะไม่แบ่งมรดกให้บางคนก็ไม่มาคริสตจักรเพราะกลัวไม่ได้มรดก ถ้าภรรยามาคริสตจักร สามีจะมีกิ๊ก สามีมันขู่เลยนะ ถ้ามาจะมีกิ๊กแน่นอน มันอยากจะมีให้มันมีไป แต่เราจะมานมัสการพระเจ้า พี่น้องครับฉะนั้นบางสิ่งบางอย่างที่มาจาก นะการ คิดความคิดของมนุษย์แต่มันตรงข้ามกับพระคำของพระเจ้าเราต้อง วิเคราะห์ ต้องมาปรึกษามาพูดคุยกันเราต้องยึดหลักขององค์พระผู้เป็นเจ้าประการแรกวันนี้วันพ่อ ผมก็อยากจะพูดทั้งครอบครัวแหละครับทั้งคุณพ่อคุณแม่ และผู้ปกครองที่เสมือนพ่อแม่ที่เลี้ยงดูมา ใช่ไหมครับบางคนเนี่ยครับนะ ผู้ปกครองเลี้ยงมาตั้งแต่เด็กเล็กๆนะครับเกิดมาก็เอามาเลี้ยงเลยอะไรเงี้ยก็เปรียบเหมือนพ่อแม่แหละ นะครับไม่มีพ่อไม่มีแม่แต่ว่าเลี้ยงมาอย่างนั้นตั้งแต่เด็กอ่ะท่านก็เหมือนกับพ่อแม่ของเรา ฉะนั้นตรงนี้เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับนะในโบสถ์ของเราก็มี นะลูกหลานของเราที่เติบโตมาโดยที่ไม่มีพ่อแม่ แต่ว่ามีผู้ปกครองที่เลี้ยงดูมาตั้งแต่เล็กๆท่านก็เหมือนกับพ่อแม่ของเรา จงที่สองจงให้เกียรติพี่น้องครับ จงให้เกียรติ ในพระธรรมเอเฟซัสบทที่6ข้อที่2บอกว่าจงให้เกียรติแก่บิดามารดาของเจ้า นี่เป็นบัญญัติข้อแรกที่มีพระสัญญากำกับด้วยเห็นไหม จงให้เกียรติจงเชื่อฟังจงให้เกียรติบิดามารดาของเจ้านี่เป็นบัญญัติข้อแรกที่พระสัญญากำกับไว้ด้วยงั้นการให้เกียรติเป็นสิ่งที่มีความสำคัญ เท่ากับการเชื่อฟัง บางคนเชื่อฟังแต่ไม่ให้เกียรติพ่อแม่มีไหมโอ้โห ผมก็เคยมีประสบการณ์แบบนั้น มันเป็นสิ่งที่น่าละอายใจจริง นะครับบางครั้งเราไม่ได้ให้เกียรติท่าน นะไม่ว่าจะเป็นท่าทีความเหมาะสมที่ลูกหลานแสดงต่อพ่อแม่ แทนที่จะเรียกคุณพ่อคุณแม่เรียกชื่อ นะครับนะหรือทำท่าทางต่างๆที่มันไม่เคารพพ่อแม่ หรือบุคคลที่เสมือนพ่อแม่ นะครับ ตรงนี้แหละครับมันเป็นการแสดงถึงการอะไรอะ การไม่ได้ให้เกียรติบิดามารดา การเคารพนับถือความรักการเชื่อฟังฉะนั้นตรงนี้นะครับนะเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับเป็นอุปนิสัยทั้งหมดเลย ที่จะต้องมีต่อ พ่อแม่บิดามารดา ถึงแม้เราจะเป็นผู้ใหญ่แล้ววันนี้เราก็ยังมีแม่ที่ยัง สูงอายุอยู่ หรือบางคนคุณพ่อคุณแม่อาจจะเสียไป แต่ว่าเรายังมีพระบิดาอันนั้นฝ่ายจิตวิญญาณที่เราก็ต้องแสดงความ ให้เกียรติท่านนมัสการท่านด้วยเช่นกันนะเราเอาไปประยุกต์ใช้ได้ พี่น้องครับงั้นการที่บุตรให้เกียรติบิดาของตนนั้น พระคำของพระเจ้าบอกว่าไงครับ เขาจะได้รับพระพรจากพระเจ้าทั้งในโลกนี้และบนแผ่นดินสวรรค์ผมขออนุญาตโดดไปข้อที่3แป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวกลับมาต่อ ข้อที่3บอกว่าเพื่อเจ้าจะไปดีมาดีและมีอายุยืนยาวบนแผ่นดินโลก แสดงว่านี่คือสิ่งที่พระเจ้าทรงพอพระทัย พอพระทัยครับลูกที่ แสดงความกตัญญูคือให้เกียรติบิดามารดาไม่ใช่เยาะเย้ยบิดามารดาเรียกไอ้เรียกอย่างงู้นอย่างนี้ นะครับขอเงินไม่ให้ก็ทำร้ายแม่ ทำร้ายพ่อ อย่าเอาเงินไปซื้อยาอะไรต่างๆเหมือนข่าวที่เราได้ยินได้ฟัง เป็นสิ่งที่พระเจ้าไม่พอพระทัยและพระเจ้าก็จะอวยพรไม่ได้ พี่น้องครับงั้นการเคารพการให้เกียรติพ่อแม่ นะครับมันเป็น สิ่งที่สังคมก็ยอมรับกัน ตราบใดที่มนุษย์ยอมรับมนุษย์พึงพอใจแล้วการที่เราเชื่อฟังพระเจ้าเคารพพระเจ้าทำไมพระเจ้าจะไม่พอใจล่ะ อันนี้ผมพูดในแง่ของวิญญาณไปด้วยเลย ทำไมพระเจ้าจะไม่พอพระทัยทำไมพระเจ้าจะไม่อวยพระพร ฉะนั้นจำไว้เลยนะครับว่าการเคารพการให้เกียรติพ่อแม่มันเป็นกลไกเป็นสิ่งที่สังคมสร้างขึ้นมาแล้วก็ ยอมรับกัน เราเห็นนะครับบางคนทำไม่ดีกับพ่อแม่ นะครับด่าพ่อแม่อย่างงู้นอย่างนี้ทำไมนะครับเราจะเห็นว่าจะมีคน รับไม่ได้แล้วก็ถ่ายรูปถ่ายคลิปส่งไปตามสื่อต่างๆ โอ้โหเดี๋ยวนี้มันมีช่องทางจะถ่ายได้ถ่ายรูปได้เก็บไว้ได้พอคนได้ยินได้ฟังโอ้โหทำไมลูกพูดอย่างนี้ ทำไมพูดกับพ่อแม่อย่างนี้ขอเงินค่าเทอมจะให้เปล่าจะเลี้ยงงูเปล่าอย่างนี้เปล่าโอ้โหเห็นไหม พอเราได้ยินได้ฟังสังคมได้ยินได้ฟังใช่ไหมครับ นะทัวร์ลงเลยใช่ไหมนั่นแสดงว่าสังคมในภาพรวมเนี่ย นะครับก็คือยอมรับการเชื่อฟัง การเคารพการให้เกียรติบิดามารดา แต่ทัวร์ลงไม่ต้องไปสนใจอะไรมากพี่น้องเราอยู่ในสังคมเราต้องหนักแน่น บางครั้งอาจจะมีใครพูดอะไรไม่ต้องไปสนใจมากนะครับนะ เราก็ฟังเป็นความรู้ฟังผ่านๆไปไม่ต้องสนใจเยอะแต่ขอให้เรายืนบนสิ่งที่ถูกต้อง ยืนบนสิ่งที่ถูกต้อง นั้นเราจะเห็นว่าบางครั้งบางคนทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้องโดนคนกระหน่ำสังคมไม่ยอมรับ นะแต่ว่าบางครั้งก็อย่าไปตัดสินอะไรทันทีโดยไม่รู้หน้ารู้หลังเห็นคลิป แค่ครึ่งเดียวครึ่งแรกครึ่งหลังไม่เห็นเห็นแค่ครึ่งหลังครึ่งแรกไม่เห็น เหมือนขับรถบนท้องถนน ถ่ายคลิปก็นั้นด่าขับรถปาดหน้าผมชูปืนเราก็ต้องดูให้จบว่ามันเริ่มต้นมันมาจากอะไรนะครับไม่ใช่เห็นแค่นิดนิดหน่อยๆแล้วก็สรุปแล้วก็ตัดสินเลยไม่ได้ต้องดูทั้งหมด ฉะนั้นพี่น้องครับ คนที่ ให้เกียรติ และเคารพบิดามารดาเป็นสิ่งที่พระเจ้าทรงพอพระทัย แต่คนที่ชอบเถียง นะครับคนที่ชอบเถียง นะอยู่กับใครนะชวนทะเลาะไปทั่วเลยนะครับนะก็เป็นสิ่งที่มันไม่เป็นเสน่ห์ของตัวเอง ไม่ว่าเราจะเป็นใครก็แล้วแต่จะเป็นลูกจะเป็นผู้ใหญ่ก็แล้วแต่นะครับนะการที่เราให้เกียรติพ่อแม่การที่เราเป็นคนที่ไม่ชวนทะเลาะคนอื่นเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ดีแต่อย่างที่บอกนะครับว่าไม่ได้หมายความว่าเราอาจจะเห็นด้วยกับท่านทุกเรื่อง บางเรื่องเราไม่ได้เห็นด้วยนะครับนะเพราะว่าพ่อแม่ก็เป็นมนุษย์เหมือนกันผู้ปกครองเป็นมนุษย์ อันนี้เราพูดกันตรงๆ มนุษย์มีความบาปเหมือนกันหมดแหละบางครั้งความคิดอะไรบางอย่างมันก็ไม่ถูกต้อง แต่พระคำของพระเจ้าก็สอนให้เราต้องทำไมครับต้องเคารพ ในชีวิตของท่านแต่ว่าไอ้ความคิดบางอย่างนะครับนะบางอย่างเนี่ยนะครับอาจจะ ไม่ถูกต้องเราก็เลือกนะครับเลือกที่จะเชื่อฟัง ในบางอย่างแต่ยังคงเคารพท่านอยู่ มนุษย์ไม่มีใครสมบูรณ์ มนุษย์ไม่มีใครสมบูรณ์ครับทุกคนเป็นคนบาปและค่าจ้างของความบาปคือความตาย งั้นเราต้องเอาพระคำของพระเจ้านั่นคือความสมบูรณ์ที่สุด พระคำของพระเจ้าคือความสมบูรณ์ที่สุดพี่น้องครับเอามาตัดสินกับคำพูดต่างๆนะ แต่ถึงอย่างไรเราต้องให้เกียรติท่านนะครับ ให้เกียรติท่านเคารพท่านนะครับเพราะว่าสิ่งเหล่านี้แหละครับมันจะเป็นพระพรกับตัวเราเองอย่าลืมนะครับบิดามารดาผู้ปกครองหล่อหลอมชีวิตของเราและสร้างชีวิตของเราขึ้นมา เราต้องให้เกียรติท่าน เชื่อฟัง เคารพ นะครับนี่คือสิ่งที่พระเจ้าได้บอกกับเราไว้ พี่น้องครับ และอีกประการหนึ่งจงที่สามคือ จงรับ <laughs> อันนี้ตั้งเองนะครับก็ตั้งเองหมดแหละจงรับนะครับไหนก็อะไรครับจงรับพระพร พระคำของพระเจ้าบอกไงครับเพื่อเจ้าจะไปดีมาดีและมีอายุยืนยาวบนแผ่นดินโลกนะ บุคคลที่ให้เกียรติบิดาบุคคลที่เชื่อฟังบุคคลที่ให้เกียรติบิดามารดาย่อมได้รับพระพรอย่างแน่นอนนะครับตอนนี้มาจากพระธรรมอพยพบทที่20ข้อที่12เป็นบัญญัติ10ประการเลย ใช่ไหมครับบัญญัติ10ประการเลยจงให้เกียรติบิดามารดาของเจ้าเพื่ออายุของเจ้าจะได้ยืนยาวบนแผ่นดินโลกซึ่งพระยาเวห์พระเจ้าของเจ้าประทานให้ ตรงนี้คือสิ่งที่พระเจ้าได้บอกกับเราว่าพระเจ้าพร้อมที่จะ อวยพรเราเป็นสิ่งที่พระเจ้าพอพระทัย พอพระทัย ในการที่เราเชื่อฟัง ในการที่เราเคารพบิดามารดา นะครับ พระเจ้าสัญญาอย่างนั้น แต่สิ่งที่พระเจ้าจะให้กับเรานั้นนะครับมันเป็นสิ่งที่ พระเจ้าจะทำตามน้ำพระทัยของพระองค์ นะ พระเจ้าสัญญาอะไรกับเราพระเจ้าทำตามพระสัญญานั้น อายุของเขาจะยืนยาวบนแผ่นดินโลก แน่นอนครับจะมีสุขภาพร่างกายที่ดี หรือบางครั้งอาจจะมีสุขภาพร่างกายที่อาจจะ เจ็บป่วยแต่จิตใจ เข้มแข็งก็ได้ เราไม่รู้พระพรของพระเจ้านะหรือบางครั้งพระพรของพระเจ้า อาจจะผ่านชีวิตของคนนั้นไปสู่ลูกหลานเขา ที่เกเรและมีการเปลี่ยนแปลงก็ได้ นะครับแต่แน่นอนครับบำเหน็จของคนแบบนี้บนสวรรค์นั้นชัดเจน บนสวรรค์นั้นคือบำเหน็จที่สมบูรณ์ที่ชัดเจนที่พระเจ้าให้กับทุกคนที่ตอบสนองต่อพระวจนะของพระเจ้า พระสัญญาของพระเจ้าไม่มีการเปลี่ยนแปลง เหมือนที่เราเห็นชัดเจนในพระสัญญาที่มีต่อประชากรของพระองค์ในอดีต เมื่อพระเจ้าสัญญาอะไรกับประชากรของพระองค์ในเรื่องของแผ่นดินแห่งพระสัญญาเมื่อพระเจ้าสัญญาว่าเขาจะได้รับพระพรลูกหลานของเขาจะดุจดังเม็ดทรายพระเจ้าทำตามสิ่งเหล่านั้นและผมก็เชื่อนะครับว่าคนที่ทำตามพระสัญญาของพระเจ้าเขาจะได้รับการอวยพรอย่างแน่นอนอย่างน้อยสันติสุขเกิดขึ้นกับเราในใจในเวลานี้ เราทำสิ่งที่ดี บางคนทำในสิ่งที่ไม่ดีกับพ่อแม่พอพ่อแม่ตายไปมานั่งร้องห่มร้องไห้มันไร้สาระ มันไร้สาระจริงๆจะมาจัดงานใหญ่โตก็ไร้สาระ ทำในขณะที่ท่านมีชีวิตอยู่ดีกว่าเพราะท่านไม่ได้รับรู้หรอกขณะที่ท่านเสียไปแล้ว ฉะนั้นพระคำของพระเจ้าจึงบอกเราให้เกียรติบิดามารดาของเจ้าเพื่อตัวเจ้าเอง เพื่อตัวเจ้าเอง จะได้รับพระพรและคนรอบข้างมองเห็นแล้วก็ สรรเสริญพระเจ้าของเราด้วยแต่ตรงกันข้ามด่าคมขู่พ่อแม่พูดจาไม่ดีคนรอบข้างเห็นด้วยเห็นมองด้วยก็ไม่ได้ศรัทธา ในการกระทำของเราและพระเจ้าที่เราเชื่อเลย พี่น้องครับ ในข้อที่4นะครับ ขออนุญาตเพิ่มเติมอีกนิดหนึ่ง ในบทที่6ข้อที่4พระคัมภีร์พูดว่ายังไงครับ บทที่6ข้อที่4ในเอเฟซัสนะครับนะ พระธรรมเอเฟซัสบทที่6ข้อที่4ได้บอกว่าส่วนท่านทั้งหลายที่เป็นบิดามารดา ก็อย่ายั่วบุตรของท่านให้เกิดโทสะ จงเลี้ยงดูเขาด้วยการอบรมสั่งสอนเตือนสติตามหลักขององค์พระผู้เป็นเจ้า ขอบคุณพระเจ้านะครับในส่วนของผู้ปกครอง เราก็ต้อง อย่าไปยั่วโทสะบุตรหลานของเราหน้าที่ของพ่อแม่คืออบรมสั่งสอนสนับสนุนลูกให้อยู่ในทางขององค์พระผู้เป็นเจ้า วันนี้เราทั้งหลายทำแบบนั้นไหม พี่น้องในพระคริสต์ที่มีลูกหลานเราสนับสนุนให้ลูกนั้น แสวงหาพระเจ้าไหม หรือสนับสนุนลูกอย่างเดียวเรื่องการเรียนการศึกษาเต็มที่เลยลูก เต็มที่เลย ลูกจะเรียนอะไรลูกอยากจะได้อะไร อยากจะกินอะไรอยากจะเที่ยวอะไรเต็มที่เลยแต่ไม่เคยสนับสนุนลูกในการที่จะให้อยู่ในทางของพระเจ้าใกล้ชิดกับพระเจ้ารับใช้พระเจ้านมัสการพระเจ้า แล้วพระเจ้าจะอวยพรได้อย่างไร วันนี้ก็อย่างน้อยเราก็ทำได้นะ เราสามารถที่จะอธิษฐานเผื่อลูกหลานของเรา ถ้าเรายังไม่ได้พาลูกหลานมาอธิษฐานเผื่อเขา ให้เขานั้นได้รู้จักกับพระองค์ ไม่ใช่เฉยๆไปเรื่อยๆตามใจลูกหลานไปเรื่อยๆสุดท้ายแล้วเมื่อเขาเติบโตขึ้นมา ยากครับที่จะได้ใจของลูกหลานของเรายาก ซาตานจะเอาใจของเขาไปละ โลกจะเอาใจของเขาไปละ งั้นวันนี้หน้าที่ของผู้ปกครองเหมือนกันนะครับจงเลี้ยงดูพวกเขาด้วยการสั่งสอนและเตือนสติตามหลัก ขององค์พระผู้เป็นเจ้าไม่ใช่ตามหลักของโลกที่มีการเปลี่ยนแปลง ทำไปเถอะลูก ใครๆเขาก็ทำแบบนี้แหละ เก็บของได้ไม่ต้องเอาไปคืนหรอกลูกเพราะเราไม่รู้เขาเป็นใครทั้งๆที่เรารู้ว่าเจ้าของเป็นใคร เราเอาแต่เงินบัตรเราส่งไปคืนนะ ลูกเขาตอนทางผิดมา ดีเลยนะได้ของฟรีด้วยไม่ต้องคืนหรอกลูกไม่ต้องคืน และพ่อแม่ก็ทำอย่างนั้นไม่ต้องไปคืนเขา เราสอนลูกแบบไหนเราก็จะได้แบบนั้น ขอพระเจ้าช่วยเรา ขอพระเจ้าช่วยเรานะครับที่วันนี้เป็นวันสำคัญในครอบครัววันหนึ่ง เป็นวันพ่อแห่งชาติ นะครับเราก็ ในฐานะที่เราเป็นคริสตชนเนาะ เราก็ต้องมีครอบครัวนะครับมีครอบครัวมีลูกหลานนะครับก็ให้พระคำของพระเจ้าในตอนนี้เป็นสิ่งที่ให้เรารู้ถึงบทบาทของเราลูกหลาน และก็รู้ถึงบทบาทของบิดามารดาด้วย นะครับ บางครั้งลูกหลานบางคนรู้ ว่าควรจะทำอย่างไร มีสติปัญญาเฉลียวฉลาดแต่เลือก ที่จะทำตามหลักของโลก ทำตามหลักที่ไม่ใช่หลักจากองค์พระผู้เป็นเจ้า คือไม่มา ที่จะนมัสการพระองค์ ไม่มา ที่จะแสวงหาพระองค์ทั้งที่มาได้ แต่เวลาที่ไปที่อื่นไปได้ ไปในที่ชุมชนแออัดไปได้ แต่เวลามานมัสการพระเจ้า ไม่มา ขอพระเจ้าช่วยท่าน และเตือนสติท่าน เราอธิษฐานด้วยกันนะครับ ข้าแต่พระเจ้า ขอให้พระวจนะในเช้าวันนี้ เป็นสิ่งหนึ่งที่จะ ให้เราทั้งหลายนั้น ได้ตระหนักถึงบทบาทหน้าที่ของเรา ไม่ว่าจะเป็นลูกหลานพ่อแม่ เพื่อเราทั้งหลายนั้นจะดำเนินชีวิตอยู่ในครรลองขององค์พระผู้เป็นเจ้า และ มีความสงบสุข มีกำลัง ที่จะเผชิญกับสิ่งต่างๆได้ เมื่อเราเอาหลักของพระเจ้า มาใช้ในการดำเนินชีวิตประจำวันของเรา และขอบคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน